สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเสงนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในคลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่ๆขาใครที่กำลังมองหารถอีโคคาร์นะคะ ไปใช้ในครอบครัวสักหนึ่งคันลองดูรุ่นนี้แบรนด์นี้ไปได้นะ วันนี้ค่างวดเบามากๆและส่วนลดเยอะเช่นเดียวกันค่ะพี่ๆขาสำหรับในวันนี้คลิปนี้นะคะ อยู่กับเจ้าตัว NISSAN ALMERA เป็นตัว หนึ่งจุดสอง รุ่นตัว E นะคะมาในรุ่นของตัวปี สองพันสิบเจ็ด ปี สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็สีขาวมุกด้วยพี่ๆวันนี้ค่าเนื้อค่าตัวถูกมากๆเลยผ่อนเพียงแค่ประมาณ สามพัน ไปปลาย สี่พัน นิดๆเท่านั้นนะคะ ตลอดอายุสัญญาค่ะ จากราคาหน้าป้ายนะคะ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท อี พี นี้เหลือแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเก็บที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตนะคะ ที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หกสี่ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ค่ะ ทาง ไลน์ แอด Official จะเป็น แอท ไซน์ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัว detail คันนี้กันบ้างดีกว่า คันนี้เป็นเก๋งอีโคคาร์นะ ไซส์ใหญ่เลยกำลังดี ในเมืองได้ต่างจังหวัดได้อย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ ช่วงล่างระบบเกียร์ระบบเบรกต่างๆเนี่ยทีมช่างของเรานะ มีการตรวจเช็คให้แล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งาน มา test ได้ทดลองขับกันได้ค่ะ เครื่องยนต์ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรนะคะ ใช้เชื้อเพลิงเป็นตัวเบนซินนะ แก้มซ้ายแก้มขวาคานด้านหน้าไม่มีการเกิดอุบัติเหตุใดๆค่ะ ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุไม่เคยจมน้ำมาก่อนอย่างแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างของประตูนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกรอยเฉี่ยวรอยชนใดๆคันนี้มีการลงล้อแม็กให้ด้วยเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับตัวซีรีส์ยางค่ะที่เป็น หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า นะคะ อาร์ หนึ่งห้า แม็กซีวงสีเส้นไม่คดไม่ดุ้ง ภายในคันนี้นะคะ จะตกแต่งเป็นตัวภายในโทนสีดำเบาะเนี่ยจะได้เป็นตัวเบาะเดิมจากโรงงาน เป็นตัวเบาะผ้านะคะ สภาพสวยสภาพดีมากๆเลย แล้วก็ในส่วนตัวโครงสร้างรถยนต์นะคะ ฝั่งซ้ายมือ ไม่มีการสาดสีการพ่นฟิล์มการพ่นซอกใดๆค่ะไล่ขึ้นไปด้านบนนะคะยางขอบประตูรอยเป็นอาร์ทุกอย่างก็ชัดเจนนะคะ ว่าคันนี้เดิมจากโรงงานกันอย่างแน่นอนค่ะ ในส่วนตัวภายในคันนี้คุมโทนดำนะคะ แล้วก็มีแอร์แบ็กให้คู่หน้า คันนี้นะคะมีการติดตั้งในส่วนตัวจอ Android ให้ใหม่ ตัวจอเนี่ยยังไม่มีการแกะการลอกฟิล์มใดๆเลย อันนี้คือใหม่แกะกล่องเลยค่ะพี่ๆขาแล้วก็เกียร์คันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ระบบออโต้พวงมาลัยตัวนี้นะคะได้เป็นตัวพวงมาลัยทรงสามก้านมีแอร์แบ็กให้คู่หน้า ใครอยากได้ในส่วนตัวอีโคคาร์ราคาประหยัดเอาคันนี้ไปเลยนะ ส่วนลดเยอะมากและปีใหม่ด้วยค่ะ ราคาหน้าป้าย สองหนึ่งเก้า NISSAN ALMERA ปี สิบเจ็ด ไม่ต้องเอาไป เอาไปเลยนะ ราคาพิเศษอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเก็บที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตนะคะ ตาม contact ด้านล่างตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะไปเราไปชมด้านหลังของตัวรถกันบ้างดีกว่าค่ะพี่ๆขาคันนี้อเมร่าเนี่ยหนูบอกเลยนะว่าห้องเก็บสัมภาระเขาเนี่ยกว้างมากๆเลยแล้วก็ใหญ่มากๆ เก็บของเก็บสัมภาระเก็บกระเป๋าไซส์ใหญ่นะคะ ลูกค้าได้เลยนะคะ ไปจ่ายตลาดก็ได้เช่นเดียวกันตอบโจทย์คนในครอบครัวแน่นอนเนาะแล้วโครงสร้างรถยนต์ด้านท้ายนะคะรอยเป็นอาร์ขนท้ายต่างๆ ไม่มีการไข ด้านหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังให้ด้วยนะ สามจุดสาม ตำแหน่งค่ะ ในส่วนของตัวฝั่งขวามือจะมีการติดตั้งในส่วนของตัวสติกเกอร์บอกลมยาง ตรงนี้ไม่มีละอองสีใดๆพ่นทับนะคะ ไล่ขึ้นไปด้านบน ยางขอบประตูหรือว่ารอยเม็ดอาร์นะคะ ชัดเจนเดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันค่ะ ไม่มีการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอกคันนี้มาพร้อมระบบไฟฟ้ารอบคัน กระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะ สี่ บานประตู แล้วก็มาพร้อมกับตัวระบบเซ็นทรัลล็อกให้ด้วยค่ะ วันนี้พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจเจ้า NISSAN ALMERA ปี สิบเจ็ด คันนี้นะ เป็นรถปี สิบหกจุดสองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้ ราคาถูกราคาพิเศษ สามารถสอบถามรายละเอียดเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตนะคะ ที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ค่ะ ทาง ไลน์ แอด Official จะเป็น เอส ไอ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้ค่ะพี่ๆคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยค่ะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ